สวัสดีค่ะ ดิฉันจิราพรทองป้อง ทนายความจากบริษัท Chaninat & Leeds วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสิทธิในการรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมนะคะ กรณีที่ผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้แก่ใครไว้ มรดกจะตกทอดให้แก่ทายาทโดยธรรม ซึ่งมีทั้งหมด 6 ลำดับ ส่วนทายาทในลำดับชั้นที่ต่างกันจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกเฉพาะกรณีที่เป็นการรับมรดกแทนที่หรือการสืบมรดกแล้วแต่กรณี ตัวอย่างเช่น หากผู้ตายไม่มีคู่สมรส ไม่มีบุตรและไม่มีบุตรบุญธรรม แต่ว่ามีแม่และมีพี่ชายต่างพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้ที่จะมีสิทธิ์รับมรดกคือแม่เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะพี่ชายที่ต่างพ่อเป็นทายาทคนละชั้นกับแม่ จะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกในกรณีนี้ หากมีกรณีที่มีคนกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นแม่ที่แท้จริง หรือเป็นแม่ผู้ให้กำเนิด หรือเป็นแม่โดยสายเลือดตัวจริง ผู้ที่กล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นแม่ที่แท้จริง สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งในการพิสูจน์ DNA ว่าใครกันแน่ที่เป็นแม่ที่แท้จริง เพื่อให้มีสิทธิ์ในการจัดการมรดกและมีสิทธิ์ในการรับมรดกต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ